ในระปลอดนุกท่านทุกคนญาติโยมพุตาข็ออนุโมทนาอาแสบุญเอแสดงธรรมที่อสมาได้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก,ก็ดีด้วยใจก็ดีหากไป็ว่าบุญกุศลอันใดเกิดขึ้นในการประพฤติในการปฏิบัตินี้ขอญาติโยมงมีส่วนร่วมในบุญกุศลอันนี้หากไม่ว่าท่านมีทุกมีโศกมีโรคมีภัย ความนั้นบุคคลชนอันนี้ต้องไปทําลายสิ่งเหล่านั้นให้ทุกเราเบาบางลงให้ทุกหายโศกหายโรคหายไปนำพาชีวิตของท่านไปสู่ความเจริญว่างงามในศีลในธรรมในหน้าที่การงานยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วนักกันทุกท่านทุกคนด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุอนุโมทนามื ให้พรกับลูกเพจทั่วไทยดิวแล้วก็พี่น้องประชาชนกับทั่วประเทศนะครับ